Icy Freestyle.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icy Freestyle ค่ะ ทุกคนด้วยช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงใกล้สอบแล้วนะคะ ก็เหลือเวลาแค่ประมาณ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ เราก็จะสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเตรียมปิดเทอมนะคะ ยังไม่ได้สอบเลย นี่เราก็เลยมีนี่นะคะเป็น short note นั่นเองนะคะ ก็ วันนี้นะคะ คลิปนี้ดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้นะว่า เราจะมาทำคลิป เตรียมตัวสอบนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ short note นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิคคร่าวๆเกี่ยวกับการสรุป short note นะคะสำหรับแบบสไตล์เราเองนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าตั้งใจทำมากๆนะคะ เพื่อเพื่อนๆทุกคนเลยดูดิ คือแบบเนี่ย แต่ตอนแรกๆนะคะ ก็อาจจะเละๆนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่รู้จักเทคนิคการ short note นะคะ พอแบบเรื่อยๆไปก็มีความพัฒนาขึ้นมานะคะ เริ่มมีสีสันเริ่มมีอะไรเข้ามา ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเตรียมสอบแล้วเราต้องทำอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยก็คือการอ่านหนังสือนั่นเองนี่เลย นะคะ ก็ต้องอ่านหนังสือก่อนแน่นอนนะคะ ก็เพื่อที่จะสรุป short note นะคะอันดับแรกเราก็ต้องอ่านหนังสือก่อนเป็นอย่างน้อย2รอบนะคะ ใครอ่านได้ยิ่งมากก็จะยิ่งดีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เหลือแต่ละคนแล้วก็ความขยันนะคะ ก็เราชิวๆนะทุกคนเพราะเหลือเวลาอีกเยอะนะคะ ก็คือเราอ่านจบไปแล้ว2รอบนะคะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ3สัปดาห์ก็ทยอยทยอยอ่านนะคะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ มันจะได้แบบไม่เครียดนะคะ พยายามหาเวลาพักด้วยจะได้แบบสายตาไม่ปวดนะคะ หรือว่าบางทีแบบเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็นอนพักผ่อนได้นะคะ ก็ไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรขนาดนั้น แล้วพอเราอ่านทั้งหมด2รอบเป็นอย่างต่ำนะคะ เราก็จะมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าคุณครูจะออกสอบอะไรบ้าง สมมุติว่าแบบคุณครูออกสอบ หัวข้อนี้หัวข้อนี้หัวข้อนี้ในหนังสือนะคะ แล้วก็เขียนชื่อวิชาไว้แล้วก็เขียนว่าจะออกสอบหัวข้อไหนบ้างนะคะ ก็ตามรูปนี้เลยนะคะ ก็เป็นการแบบเขียนหัวข้อย่อยก่อนที่เราจะมาสรุป short note นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ พอเราได้นี้เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาเริ่มสรุป short note กันเลยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์การสรุป short note ของเราเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็จะมีสิ่งที่ต้องใช้นะคะ คือปากกา อันนี้เป็นปากกาสีนะคะอันนี้เราใช้เป็นปากกาลูกลื่นนะคะ ใครใช้เป็นปากกาเจลก็ได้เหมือนกัน คือเรามีอันนี้เราก็ใช้อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีการใช้ไฮไลท์บ้างบางส่วนนะคะ ก็เลือกสีตามใจชอบได้เลย เราก็จะมีนี่เลย Plus Pen 3000 นะคะ ก็อันนี้ได้มาเป็นของขวัญนะคะ คือบอกเลยว่าเครื่องเขียนส่วนมากของเรานะคะ จะได้มาทั้งแบบเป็นของขวัญนู่นนี่นั่น หรือว่าแบบใครอยากให้ก็ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราจะรับหมดนะคะ เพราะว่ารักเครื่องเขียนมาก ตัวนี้นะคะ เราแนะนำให้ใช้เป็นสีโทนอ่อนนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ ก็คือสีโทนอ่อนนั่นเอง เวลาที่เราแบบอ่านมันจะได้ไม่เคืองตานะคะ นี่เราเป็นตัวอย่างให้ดู นี่ทุกคน นี่อันนี้เราจะใช้เป็นสีโทนฟ้าม่วงๆนิดนึงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับโทนของแต่ละหน้า อย่าง หน้านี้เราก็จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ก็สวยงามมากๆเลย แล้วก็มีการใช้โพสต์อิทติดชื่อหัวข้อหรือว่าชื่อวิชานะคะ เพื่อแบบความสวยงามอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะมีการวาดรูปเขียนตัวหนังสือตกแต่งประกอบไปด้วยนะคะ ก็ทำให้น่ารักมากๆ แล้วก็น่าอ่านด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการตีกรอบคำพูดนะคะ หรือว่าข้อความสำคัญสำคัญเพื่อแบ่งแยกหัวข้อนะคะ นี่ก็คือเน้นย้ำด้วยนะคะ เพราะว่าแบบบางทีหัวข้อมันปนกันมั่วแล้วมันอาจจะอ่านยากหรือว่าอาจจะแบบเละเทะนะคะ ไม่สวย ก็อีกหนึ่งหัวข้อสำคัญเลยก็คือ ควรใช้ปากกาสีดำนะคะอันนี้สำหรับเรานะ ใช้เป็นลูกลื่นสีดำนะคะ เพราะว่านี่ทุกคนดู คือตอนแรกอะเราจะใช้เป็นดินสออะไรเงี้ยเห็นไหม แล้วมันจะไม่สวยนะคะ เนี่ยดูสีไม่มีความคมชัดเลย แต่พอเราเริ่มมาใช้ปากกา เนี่ยดูสิมันมีแบบความสวยงามอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือดีมากๆเลย อย่างอันเนี้ย เนี่ยมีการใช้ปากกาดำนะคะ คือแบบหัวข้อมันจะได้เด่นแล้วก็ชัดมากขึ้นด้วย คือนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ อย่างนี้จะเป็นธีมสีม่วงทุกคนดูดิ สีม่วงสวยมากเลยสีมีแบบลูกโป่งตกแต่งนะคะ จะมีสีอื่นมาแจมบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ทำให้น่าอ่านมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับ short note นะคะ ก็อย่าลืมใช้โพสต์อิทเขียนหัวข้อ แล้วก็ใช้สีดำนะคะ ก็จะเป็นปากกาลูกลื่นสีดำในการเขียนจดสรุปนะคะ เพื่อให้น่าอ่าน แล้วก็มีการใช้สีหรือว่าสติกเกอร์ตกแต่งได้ตามใจชอบนะคะ อย่างเราคือเป็นคนที่รักสติกเกอร์มาก แต่ว่าคือสติกเกอร์ใช้ไปหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแบบแค่นิดเดียว เดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องเขียนให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากให้เราทำก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลย เราจะมารีวิวเครื่องเขียนทั้งหมดของเราให้นะคะ คือแบบเยอะมากสำหรับเรานะ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะแค่นิดเดียวก็ได้ เพราะว่า คือเราไม่ค่อยซื้อเครื่องเขียนเท่าไหร่ พูดไม่ทัน เพราะว่าแบบ ด้วยความที่ที่บ้านนะคะ ไม่ค่อยซื้อเครื่องเขียนให้ แต่ว่า ไม่ใช่ไม่ซื้อเครื่องเขียนให้ แต่ว่าด้วยความที่ที่บ้านนะคะ คือแบบ ไม่ยอมให้เราซื้อเครื่องเขียนเอง ก็จะซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้ ซึ่งแบบบางทีเราก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หรือบางทีแบบ ใช้ไปก็หมดนะคะ เพราะเราไม่ได้ซื้อเอง ถ้าซื้อเองก็จะแบบซื้อเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ short note นะคะ ดูสิ สวยมาก โอเคค่ะ นี่เราก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ โอเคค่ะ ต่อมานะคะในส่วนต่อไปของหลังจากการสรุป short note นะคะ นั่นก็คือการอ่าน short note ทบทวนนั่นเองนะคะ คือเราใช้มาแล้ว คือเราสรุปมาแล้วเราก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ ก็คือไม่ต้องไปอ่านหนังสือให้มันยืดยาวแล้ว คือในนี้เราสรุปให้แบบสั้นๆ จากหลายๆเล่มอะทุกคนดูดิ เนี่ยหนักมากนี่ยังไม่หมดนะทุกคนมีอีกนะ คือแบบแค่นี้เยอะแล้วนะคะ แล้ว มาอยู่ในเล่มเล่มเดียวอ่ะทุกคนคือแบบคุ้มมาก แล้วคือจากหลายๆเรื่องหลายๆหัวข้อหลายๆวิชา มาอยู่ในเล่มเล็กๆเล่มเดียวนะคะ คืออ่านแค่รอบเดียวก็เข้าใจง่ายแล้วก็จำได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็น่าอ่านกว่าหนังสือเยอะเลยนะคะ ก็แนะนำให้ไปอ่าน short note หลายๆรอบนะคะ ถ้ายิ่งสรุป short note เร็วก็จะยิ่งอ่านได้หลายรอบมากขึ้น แล้วก็อ่านได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงสำหรับเทคนิคก็ไม่เชิงเทคนิคเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นการแบบเตรียมตัวสอบนะคะ ก็อันนี้เป็น 1 เดือนก่อนสอบนะคะ ที่ค่อนข้างผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็สำหรับการสรุป short note ของเรา นี่เลย ก็คืออันนี้มันจะเป็นสมุดของแม่นะคะ คือแบบรุ่นเก่าแล้วสมัยแม่เรียนมหาลัยนะคะ คือเราไม่ค่อยมีสมุดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามีก็จะเป็นแบบของเก่าๆของพ่อของแม่อะไรอย่างนี้ก็เอามาใช้นะคะ จะได้หมดเร็วๆเราจะได้ซื้อใหม่ทุกคน โอเคค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็อุปกรณ์เดี๋ยวเราทวนให้อีกทีหนึ่ง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นปากกาสีใครสามารถแบบ ใช้นี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นปากกาเขาเรียกว่าอะไรปากกาลูกลื่น ส่วนนี้จะเป็นปากกาเมจิกหัวแหลมนะคะ เน้นย้ำว่าหัวแหลม เพราะว่าแบบ เนี่ยอย่างบางทีหัวไม่แหลมนะคะ มันก็จะ เขียนแล้วมันจะมองไม่เห็น อันนี้เราแบบใช้หัวแหลมเลย เขาไม่ได้เขียนว่าไซส์เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไซส์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยหัวแหลมมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆ หมึกก็ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะคะ คือดีมากๆเลย เป็นแบบเหมาะกับการสรุป short note นะคะ แนะนำยี่ห้อนี้ซึ่งเขาไม่ได้จ่าย แต่ว่าอยากจ่ายมาจ่ายได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันอยากจ่ายก็มาจ่ายได้นะคะ เข้าได้ทุกที่เลย คือเรารับรีวิวเครื่องเขียนด้วยนะ ถ้าสมมติว่าร้านไหนนะคะ อยากที่จะส่งของมารีวิวเครื่องเขียนนะคะ ก็ เราทิ้งที่อยู่ไว้ที่ description box แล้วนะคะ ก็สามารถส่งของมารีวิวได้นะคะ ฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสปอนเซอร์หรือเข้าสินค้าใดๆ ก็ส่งข้อความหรือว่าสามารถติดต่อได้นะคะ เราทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ description box แล้วนะคะ พูดไม่ทันเลยทุกคน อยากรีบขายของจัด <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการอ่านก่อนสอบนะคะ ก็อย่าลืมไปอ่านทบทวนหนังสือเป็นเวลา 2 ครั้งเป็นต้นไปนะคะ ยังแบบ ยิ่งอ่านมากก็ยิ่งดีนะลิ้นพันกันไปหมดแล้วทุกคนร้อนด้วยนะ คือแบบเมืองไทยร้อนมาก แล้วก็ อย่าลืมนะคะว่าแบบถ้าเราอ่าน short note เรียบร้อยแล้วก็อ่านทบทวน short note short note ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อแบบจะได้ไม่เสียเวลาไปอ่านหนังสือกองใหญ่ๆนะคะ คือแบบเหนื่อยมากนะอ่านหนังสือแล้วมันก็ไม่น่าอ่านด้วยนะ ซึ่ง short note ของเรานะคะ ก็อย่าลืมว่าต้องมีการตกแต่งเพื่อความน่าอ่านนะคะทำให้เราแบบไม่เบื่อนะคะ ไม่อย่างนั้นอ่าน short note ไปมันก็ไม่ต่างอะไรจากอ่านหนังสือทั่วไปถูกต้องไหมเพราะว่า short note เนี่ยนะคะ นี่มันมีความน่ารักมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนสามารถวาดรูปตกแต่งไปได้นะคะ ในส่วนที่จำเป็นต้องวาดรูปหรือส่วนที่จำเป็นต้องใช้รูปในการสื่อสารหรือว่าในการอ่านนะคะ ก็วาดรูประบายสีเต็มที่เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวเสียเวลา คือเราเป็นคนหนึ่งที่แบบกลัวการเสียเวลามาก คือสมัยก่อนก็จะแบบเร่งรีบเร่งรีบทำไป แต่ว่าคือตอนนี้เข้าใจความหมายของการ short note อย่างแท้จริงนะคะ ก็เลย ไม่เสียเวลาแล้วก็คือไม่กลัวเลยว่าจะเสียเวลาแค่ไหน เพราะว่าคือเรายิ่งเตรียมตัวได้แบบ ก่อนมากขึ้นเท่าไหร่ก็คือยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ คือแนะนำให้เพื่อนๆรีบไปทำกันเลยนะคะ เพราะว่าก็ใกล้สอบแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เตรียม short note หรือว่าใครที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือก็แนะนำให้ไปอ่านหนังสือกันเลยนะคะ เพราะว่าจะสอบแล้วก็มีเวลาเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะขอให้สอบแบบได้เกรด4คะแนนเก็บให้ได้เกรด4การบ้านทำทุกอย่างให้เสร็จทันเวลาแล้วก็สอบได้คะแนนดีๆนะคะ โอเคค่ะ โอ้ยเราปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมแต่เรายังไม่จบคลิปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ See you again คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Three, two, one, let's go!
เย้ทุกคนเราก็สรุป short note เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบดีใจมาก คือเราสรุปมาประมาณหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ประมาณ2สัปดาห์ได้นะคะ คือแบบนั่งสรุปมานานมาก คือด้วยความที่เราชิวๆนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกเยอะนะคะ ก็เลยชิวๆสรุปไปสรุปไปนะคะ วันละ2ถึง1วิชา ต้องพูดวันละ1 2วิชาไม่ใช่เหรอ นะคะ ก็สรุปไปแบบวันละ1ถึง2วิชานะคะ บางวันที่ไม่มีงานอะไรเงี้ยก็จะแบบสรุป2วิชา บางวันที่แบบมีการบ้านเยอะก็คือไม่ได้แตะ short note เลยนะคะ ก็นี่สำเร็จแล้วทุกคนคือแบบดีใจมากเลยกว่าที่จะสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ คือแบบ ภูมิใจมากๆเลย แล้วก็อยากนำเสนอด้วยนะคะ เนี่ยแต่ละหน้าคือแบบ นี่ตกแต่งสวยงามดูสิเนี่ย มีความเป็นธีมนะคะ นี่ภาษาไทยก็จะมีความแบบธีมม่วงๆ ส่วนประวัติศาสตร์ก็จะมีความสีชมพูชมพูนะคะ คือแบบ น่ารัก cute มากๆเลย แล้วก็ถ้าใครมีสติกเกอร์ก็อย่าลืมแปะตกแต่งไปได้ หรือว่าใช้เมจิกใช้ไฮไลท์เขียนสีให้มันสวยงามน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ ก็จะน่าอ่านมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครทำ short note แบบเราหรือว่า ใครที่ทำ short note แล้วแบบ คิดว่าสวยงามก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร message ใน Instagram นะคะ ก็ message เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้เราดูด้วยอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนทำยังไงก็จะเป็นแนวทางให้เราสรุป short note ด้วยนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนสรุป short note เป็นยังไงบ้างสมุดหน้าตาเป็นยังไงหรืออะไรนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปส่งมาที่ IG เราได้เลยนะคะ อยากเห็นมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตาม IG เราได้นะคะ นี่เลย โอเคค่ะ ก็เป็นไงกันบ้างคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบาย